สวัสดีครับพี่น้องมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมให้ดูต้นไม้ที่ผมปลูก นะต้นแคนะครับนี่ฮะ อันนี้ปลูกลงดินเลยนะครับผม นะครับ นะหลักการปลูกจะมีสองต้นนะครับ นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นถุงเพาะ ตัวนี้ถุงเพาะแต่ก่อนผมก็เพาะเม็ดมานะครับผมแล้วก็ลงในนี้นะครับ สองต้นนะครับ นะสองต้นเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ผมก็ตัด ตัดก้นถุงนะครับผม เนี่ยถุงดำตัวนี้ผมก็กัดต้น ตัดต้นถุงออกแล้วก็ วางเข้ามานะครับแล้วก็หาเศษใบไม้ต่างๆนะครับ เศษใบไม้ให้เยอะๆผมก็วางทับเศษใบไม้นี่ฮะ มันจะเป็นปุ๋ยหมดแล้วนะครับเศษใบไม้นะครับ ในที่สุดต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตดีนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เพราะสิ่งนี้ด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้ผมจะทำ ขุดหลุมสัก ประมาณ อ่าห้าสิบเซน อ่าประมาณห้าสิบเซนนะฮะขุดลึกลึกประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ หาถังนะครับ เศษวัสดุอะไรก็ได้นะครับผมเป็นถัง ถังสีหรือว่าถัง อันนี้ครุถังนะครับผมครุถังเล็กๆผมก็วาง วางไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาวัสดุที่เหลือกินนะครับอย่างเช่นว่าข้าว เศษข้าวเศษผัก ผลไม้ต่างๆครับผม ข้าวผมเหลือจากการรับประทานผมก็มาวางที่นี่เลย ใส่ไปเลยนะครับ นี่ เศษผัก ที่เรากินนะครับเรากินมันเหลือเป็นเศษนะครับเราก็มาวางนี้ทำเป็นปุ๋ย นะครับวางบน หลุมของเราผมเรียกว่าหลุมเนาะ เป็นที่ผลิตปุ๋ยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบ ของธรรมชาติมันก็ทำหน้าที่ของมันนะฮะจึงมีพวกหนอนพวกอะไรมันก็มากัดกินแล้วก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีรากพืชของเรา ที่มันเจริญเติบโตนะครับ รากพืชจากต้นแคตัวนี้ มันก็ รากพืชมันก็หากินเองตามธรรมชาติมันก็มาหากิน ขอบขอบถังปุ๋ยของเรานะครับ พอเราใส่ปุ๊บมันก็เติม นะมันก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยในที่สุดไปเป็นอาหารของพืช พืชก็มากินได้กินอาหารโดยเราไม่ต้องเติมปุ๋ยเลยนะครับ นะฮะหนึ่งนี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่ปลูกพืชหรือว่ามีพื้นที่จำกัดหรือว่ามีพื้นที่ทั่วไปท่านก็สามารถทำได้ นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม นะฮะ แล้วก็ต้นแคของเราก็อย่างนี้เลยนะครับ สวยงามนะฮะเจริญเติบโตดีนะครับผมดูใบนะครับ สีเขียวนะครับผม นะครับ มันได้รับสารอาหารแบบอินทรีย์ นะครับแบบธรรมชาติเลย จาก หลุมปุ๋ยหมักของเรานะครับ นี่ฮะเป็นหลุมปุ๋ยหมัก นะครับอันนี้ก็ผมจะมาแชร์ไอเดียนะครับ หลุมปุ๋ยหมักนะครับที่เราเหลือใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้นะครับผมที่เราเหลือใช้เราก็ใส่ถุงแล้วมาเทในนี้เลยอันนี้เป็นเศษข้าวนะครับที่ผมเหลือใช้ เป็นเศษก้นข้าวนะครับที่เหลือใช้ผมก็ใส่ถุงไว้ แล้วก็มาเท ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวระบบธรรมชาติพวก แมลงพวกหนอนต่างๆมันก็ มากินนะครับมากินแล้วก็ย่อยสลาย เศษของเราแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆมันก็มาทำให้ย่อยสลายแล้วก็มีต้องมีฝาปิดนะครับ แต่ก็ต้องมีตัววางหนักๆเพราะฉะนั้นมันจะมีศัตรูของ หลุมนี้ก็คือ อย่าง ที่ผมอยู่ก็มีตัวเงินตัวทองนะครับผม มันมีหลายตัวมีทั้งโลกทั้งหลานนะครับผมชอบมาหากิน มันจะขุดเอาไปกินเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้หลุมปุ๋ยหมักของเราพัง นี่ผมพังพังไปสองรอบแล้วนะครับผมเลยมาทำใหม่นะครับ นี่ใช่ไอเดียนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้เอาไปปรับใช้ได้นะครับโดยเราไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยแพงๆนะครับจากเจ้าสัว นะครับอย่างปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยอิน ปุ๋ยเคมีนะครับหรือที่เขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ก็กระสอบหนึ่งก็ตกไปพันกว่าบาทแล้วนะครับพันห้าพันหก แต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ สมัยสองปีที่แล้วก็ประมาณพันห้านะครับ ก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ อันนี้เราไม่ต้องลงทุนนะครับเพียงแต่เอาเศษอาหารมาวางแล้วก็ได้กินแล้วก็ได้กินอาหารเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับเป็นแบบอินทรีย์นะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ยหลุมก็ ห่างกันประมาณสามสิบเซนนะครับผมจากต้นไม้ เนี่ยประมาณสามสิบเซนเพราะฉะนั้นรากพืชมันจะ หาอาหารเก่งมากนะครับมันก็มา รอกินนะฮะ ในหลุม ปุ๋ยของเรานะครับผม นี่ฮะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ผมก็ให้ดูไอเดียนะครับ การปลูกพืชนะครับแบบอินทรีย์นะครับทำยังไงปุ๋ยเราไม่มีทำยังไงให้มีปุ๋ย นะครับ ทำยังไง ให้เราประหยัดโดยไม่ต้องไปพึ่งพึ่ง พวกสารเคมีนะครับพวกปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับที่มันราคาแพงๆแต่ว่าไม่ปลอดภัยสำหรับเรานะครับ โดยเราใช้วัสดุที่เหลืออยู่ที่มีอยู่ รอบๆข้างตัวเรานะครับ นะให้เกิดประโยชน์นะครับสูงสุดนะครับผม นี่ฮะเป็นหลุมปุ๋ยหมัก นะครับ นี่ สวยงามนะครับผมพืชเราก็สวยด้วยเราได้กินอาหารออร์แกนิกด้วยนะครับ เป็นแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับท่านที่รักสุขภาพนะครับ เพราะว่ากินผักนี้ร่างกายแข็งแรงนะครับผม แต่ว่าต้องเลือกกินผัก ให้ถูกต้องนะครับผมจึงเป็นว่าผักที่เราปลูกเองนะครับ ได้รับ คุณค่าทางอาหารของผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็อีกอย่างหนึ่งเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เหมือนซื้อผักตามตลาดนัดตามตลาดสดต่างๆนะครับส่วนมาก ผักเขาทำมาเพื่อจำหน่ายเขาจะต้องใช้สารเคมีอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นไอสารเคมีตัวนี้ครับผมพวกสารฆ่าแมลง สารไล่แมลงสาร เร่งทำให้พืชเจริญเติบโตต่างๆหรือว่าพวกปุ๋ยเคมีต่างๆพืชเขากินเข้าไปก็อยู่ใน ใน ในผลของพืชหรือว่าในใบของพืชต่างๆพอเราไปกินปั๊บ สารพวกนี้มันก็ มาเก็บในร่างกายของเรานะครับ สะสมนานๆเข้าก็เป็น โรคต่างๆนะครับไม่ว่าแต่เป็นโรคเบาหวานโรคมะเร็งนะครับรักษาไม่หายนะครับ ซึ่งเป็นโรคอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของ ประเทศไทยก็คือโรคมะเร็งนะครับตอนนี้น่ากลัวมากนะครับผม ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับผมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าพี่ๆพี่น้องนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับผมหรือว่าช่วยคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ มันไม่ถูกควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ครับผมผมจะได้ปรับปรุง สำหรับพื้นที่ปลูก ผัก ของผมเล็กๆนะครับผมจะได้ปรับปรุงแล้วก็นำไปแก้ไข หรือว่าควรปลูกอะไรบ้างหน้านี้ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ